สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปารณีนะคะ สำหรับวันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนในวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในเรื่องของการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่นะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย หนึ่ง ขณะเดินถ้าพบน้ำขัง ให้เดินเลี่ยงไปนะคะ ไม่ไปเดินใกล้บริเวณนั้น เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเรานั้นเปียกได้นั่นเองค่ะ สอง กรณีถ้าเราจะไปนั่งที่เก้าอี้ ควรที่จะสำรวจเก้าอี้ก่อนนั่ง ถ้าสกปรกให้ใช้กระดาษชำระ หรือผ้าเช็ดเก้าอี้ให้สะอาดก่อนที่เราจะนั่งนะคะ สาม เวลาที่เราจะรับประทานอาหาร เราควรรับประทานอาหารด้วยความระมัดระวัง ไม่ทำน้ำหรืออาหารหกเลอะเสื้อผ้านะคะ สี่ เวลาดื่มน้ำก็ควรที่จะดื่มด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าให้หกเลอะเทอะนะ ระมัดระวังคืออะไร ก็คือการดูแลให้ปลอดภัยอย่างรอบคอบ ไม่ให้พลาดพลั้งนั่นเองค่ะ ห้า ใช้ผ้าเช็ดหน้า เช็ดปาก แทนเสื้อผ้า เพราะถ้าเราเช็ดที่เสื้อผ้าจะทำให้เลอะเทอะนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของภาระงานวิชาการงานอาชีพชั้นปสอง เรื่องเสื้อผ้าและการแต่งกายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านพวหน้า ห้าสิบเอ็ด ค่ะ หลังจากที่เด็กๆอ่านจบแล้วนะคะ เปิดไปต่อเลยที่หน้า ห้าสิบสอง ค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดพวหน้า ห้าสิบสอง นะคะ โดยคำสั่งจะบอกว่าให้นักเรียนสำรวจรอยเปื้อนที่เลอะ บนเสื้อผ้าของตนเอง และเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างที่ตรงตามความเป็นจริงนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลย เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งงานเข้ามาที่อัลบั้มวิชาการงานอาชีพด้วยนะคะ คุณครูรอตรวจงานเด็กๆอยู่ค่ะ